พยากรณ์ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีตุล ในเดือนกันยายน 2568 นะครับ ชาวราศีตุลคนถือกันช่างนะรวมไปถึงผู้ที่มีลัคนาเนี่ยสถิตณราศีตุลด้วยนะครับ เป็นเดือน ที่ ก็ต้องพิจารณานะครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังมันจะมีความต่างนะแต่ก็จะมีความคล้ายอยู่นิดหน่อยนะครับ ความแตกต่างแรกก็คือครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวประจำตัวของท่านนะ เป็นราชาโชคนะ เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกัมมะ นะครับแปลเข้าใจง่ายๆนะครับราชาโชคเนี่ยคืออะไรที่แบบง่ายง่ายๆได้มาง่ายๆได้อะไรมาแบบไม่ต้องออกแรงเยอะ ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกัมมะเรือนกัมมะเนี่ยก็แปลว่าการงานการกระทำ กิจกรรมต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านสามารถที่จะ แสวงหาอะไรมาก็ได้แบบง่ายๆทั้งนั้นเลยนะครับได้มาแบบไม่ต้องออกแรงเยอะนะรู้สึกว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันเข้า ร่องเข้ารอยแบบที่เราเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมาก สถานการณ์ต่างๆมันเป็นใจนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ การงานด้วย การเรียน การตัดสินใจต่างๆนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำของเราอะนะครับอย่างก็ราบรื่นนะ ก็ ในองค์รวมดีมากๆในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวประจำตัวก็โคจรยกย้ายนะครับยกย้ายเนี่ยเข้าสู่ในภพลาภะซึ่งก็ถือว่าดี นะครับเขาเรียกว่าตนุลาภะเนี่ยนะ ตัวของชาวลัคนาราศีตุล ก็มีความคิดความอ่านมีแนวทางในการที่จะแสวงหาลาภผลให้กับตัวเองได้อย่างดีนะครับ เพียงแต่ว่า ใน ภพลาภะเนี่ยดาวศุกร์อยู่เนี่ยดี แต่ว่า ดาวศุกร์ดันมาเล็งกับดาวเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูนะครับหรือว่าดาวราหูนี่แหละ นะครับ ทำให้มันมีเรื่องนะครับที่ต้องพูดถึงก็คือหนึ่งเลยคือเรื่องเงินนะครับเรื่องเงิน มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงิน พอสมควรเงินสดนะถือเงินสดไม่ได้เลยจะต้องมีเรื่องให้จ่ายนะครับ สองก็คือระวังไปเจออะไรที่มันแบบอดใจไม่ไหว เช่น ของที่แบบอันเนี้ยแกดเจิตใหม่ อุปกรณ์ใหม่อยากได้มากราคาแพงแต่ก็ ตัดใจซื้อ ไม่ใช่ว่าตัดใจไม่ซื้อนะตัดใจซื้อ นะครับตัดใจซื้อกัดฟันซื้อยอมซื้อยอมผ่อนยอมใช้จ่ายอะไรที่บางทีนะ มันเกินตัวเราไปนะครับมันเกินตัวแล้วก็บางทีเนี่ยมันเกินความจำเป็นนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ไม่ใช่มาว่ามาตำหนิอะไรกันนะก็ดูตามดาวกันไปนะครับ คู่ดาวศุกร์เสาร์คู่ดาวศุกร์ราหูเนี่ยมันเป็นคู่เสียทรัพย์อยู่แล้วคู่ดาวศุกร์เสาร์เนี่ยเสียทรัพย์แน่นอน มีเรื่องของการจ่ายออกไปเยอะแล้วก็การใช้เงินเกินตัวส่วนคู่ดาวศุกร์ราหูเนี่ยมันเป็นคู่ดาวของการ ซื้อของหรือว่าแสวงหาอะไรก็ตามแต่ที่มาสนองนิดตัวเองโดยที่อาศัย emotion อย่างเดียว emotion คืออารมณ์ล้วนๆอ่ะ <laughs> ซื้อเพราะอารมณ์ล้วนๆเลยอ่ะนะบางทีแทบไม่ต้องมีตรรกะอะไรมารองรับ ซื้อโดยที่แบบไม่ต้องคำนึงถึงเหตุผลว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็น ซื้อเพราะชอบอะอะไรเงี้ย เป็นอย่างนั้นเลยนะครึ่งเดือนหลังนี่เห็นชัดเจนนะครับ เพราะนั้นก็ มันก็มีให้ระวังเรื่องประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องงานกระทบไหมกระทบนะครับแต่ ในตำแหน่งของดาวศุกร์เนี่ยดาวประจำตัวยังอยู่ในภพลาภะมีเสถียรภาพอยู่ครับอยู่ในบ้านของอาทิตย์ด้วย ถือว่าแบบคู่สมพลกันก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังโอเคกับเราอยู่ครับเขายังไม่ได้แบบหมายหัวเราสักเท่าไหร่ยังโอเคกับเราอยู่เพื่อนร่วมงานนะครับยังโอเคกับเราอยู่นะครับโอเคยังแบบ ฟีลกู๊ดกันอยู่นะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของ อาจจะไม่ราบรื่นเท่าเดิม นะ ถ้าคุณถามว่ามันจะดีเท่าครึ่งเดือนแรกไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีเท่าครึ่งเดือนแรก นะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยดีกว่าราบรื่นกว่าพอครึ่งเดือนหลังพอที่จะมีเรื่องราวให้เรา ซีเรียสคิดวิตกกังวลอยู่เหมือนกันนะครับ มันมีนะครับแต่ก็ ความมีเสถียรภาพของคุณยังคงอยู่มันยังไม่ได้แย่นะฮะ ส่วนเรื่องเงินแน่นอนชัดเจน ถึงแม้ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันจะดีนะดวงชะตาองค์รวมมันจะดีแต่เรื่องเงินก็คือกระเป๋ารั่วเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินอย่างดาวอังคารเนี่ยนะครับก็เป็นวินาศตั้งแต่ต้นเดือนแล้วฮะเผลอๆก่อนจะต้นเดือนอีกนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยดาวดวงนี้ก็เล็งกับดาวเสาร์นะฮะเป็นวินาศแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะครับถึงแม้เสาร์จะย้ายออกเนี่ยข้อดีก็คือดีอย่างหนึ่งก็คืออะไรที่มันต้องจ่ายแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงนะครับ ต่อไปเนี้ยนะครับหลังวันที่23สิงหาคมเนี่ยรายจ่ายมันมาเนี่ยมันไม่มาแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันแล้วนะมันมาจากการคิดไตร่ตรองแล้ว <laughs> หรือ เล็งมานานแล้วง้างมานานแล้วอยากจะซื้อของสิ่งนั้นอยากจะจ่ายอยากทำโน่นทำนี่นะครับมันง้างมานาน ง้างปุ๊บเนี่ยพอเดือนกันยายนเนี่ยคราวนี้ก็ ต้องระวังให้ดีนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวจะใช้จ่ายเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าดาวการเงิน สถิตอยู่ในภพวินาศอยู่นะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายอยู่นะครับ ถามว่าหาได้ไหมเนี่ยหาได้ ขาเข้าเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ขาออกก็มีไงขาเข้ามีเพราะว่าอะไรอังคารเนี่ยสถิตเป็นมหาจักร มหาจักรเนี่ยเป็นการฝ่าฟันต่อสู้ นะดิ้นรนเพื่อที่จะให้ได้มา นะครับให้ได้อะไรก็ได้เงินไงเพราะว่าเป็นอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินใช่ไหม เรื่องการต่อสู้เพื่อจะได้เงินมาเนี่ยราศีตุลถือว่ายอดเยี่ยมนะครับถือว่ามีใจสู้มีความวิริยะอุตสาหะมีความขยัน มีความขยันหมั่นเพียรมีความ เขาเรียกว่า อะไรเห็นอะไรได้เงินก็เอาหมดอะนะครับนะ แต่คราวนี้รายจ่ายไม่เข้าใครออกใครไง ไอช่องทางรายรับเนี่ยเราก็พยายามหาอย่างเต็มที่ใช่ไหม แต่คราวนี้หามาปุ๊บไอช่องทางรายจ่ายมันก็มีรออยู่ที่ตัวของราศีตุลเลยนะครับต้องระงับจิตใจเอาไว้ล่มๆ <laughs> ไม่ให้ซื้ออะไรที่แบบเกินความจำเป็นนะหรือแพงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ การงานการเงินเนี่ยจะล้อไปด้วยกันเลยนะฮะแล้วก็ ในส่วนของ ความรักเนี่ยนะครับความรัก มันก็ยังไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่เอางี้สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยถามว่าเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรงเนี่ย มันยังมีอยู่ไหม มันไม่มีละ มันเบาบางลงไปแล้วเหตุการณ์พีคๆหรืออะไรที่เกิด ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเนี่ยไม่มีแล้วแต่มันยังไม่ได้กลับคืนสู่สภาวะเดิม 100% นะครับดาวคู่ครองเนี่ยคือดาวอังคาร ก็ยังเป็นวินาศอยู่ มันก็ยังมีปัญหาคาราคาซังอยู่เพียงแค่ว่ามันไม่รุนแรง นะครับเพราะดาวความรุนแรงเนี่ยคืออังคารกับเสาร์เนี่ย เสาร์ก็ฉากมุมออกไปแล้วมันไม่ปะทะกันแล้วนะครับแต่อังคารยังเป็นวินาศเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเขายังไม่ดีนะยังมีเรื่องของพ่อแง่แม่งอนนะยังมีเรื่องของแบบการ ไม่พอใจกันอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่นะครับยังไม่ค่อยโรแมนติกแต่ว่าไอ้เรื่องการปะทะอะไรอย่างเงี้ยปะฉะดะกันอย่างเงี้ยมันไม่มีละ นะครับก็ประคับประคองไปก่อนประคับประคองไปก่อนนะครับ อังคารเนี่ยจะย้ายเข้ามาทับ ราศีตุลนะครับก็วันที่12กันยายนนะ ถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ ยังไม่เท่าไหร่มันดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ดีมากเพราะว่า อังคารที่อยู่ในราศีตุลเนี่ยเราถือว่าเข้าเกณฑ์ ปรเกษตรนะครับความที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะมันยังไม่สมบูรณ์นะครับก็ประคองไปก่อนประคองไปก่อนพูดได้แค่เพียงว่าประคองไปก่อนนะครับ ประมาณปลายเดือน ตุลาคม 26 ตุลาคมอังคารจะเข้าเป็นเกษตรในเรือนการเงินตรงนั้น คุณจะดวงดีมากๆทั้งเรื่องความรักและการเงิน แต่ต้องรอถึง 26 ตุลาคมนะ ตอนนี้คลิปนี้เราดูกันเนี่ยก็คือดวงรายเดือนกันยายนหมอแมนเลยยังไม่ขอไปพูดถึงตรงนั้นเท่าไหร่แต่กลัวจะเสียกำลังใจต้องบอกกันก่อนว่า คุณรอไปก่อนกันยาตุลาเนี่ยนะให้มันแบบ มีเรื่องมีราวอะไรไปแล้วก็คุณก็ประคองไป นะครับถ้าผ่านไปได้ปุ๊บเนี่ยสิ้นเดือนตุลาปลายเดือนตุลาเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับอังคารจะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินดวงจะดีทั้งในเรื่องเงินทองแล้วก็ความรักพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ สู้หน่อย อดทนแล้วก็ แม่ก็เอาใจช่วยแล้วกันเอาใจช่วยนะครับ คราวนี้ต่อมาครับเรื่อง สุขภาพนะครับสุขภาพที่ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับในช่วง ครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนแรกไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่หลังวันที่16แล้วเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยไปเจอกับดาวเสาร์ไปเจอกับราหูเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เรื่องของความสุข เรื่องของสภาวะอารมณ์ แพนิคซึมเศร้า นะหรือความสุขมันลดลงอ่ะความสุขมันลดลงมันอาจจะมีเรื่อง กระทบกระเทือนจิตใจทำให้เราเบื่อเซ็งเครียดนะครับก็ระวังสำหรับคนที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วคนที่เป็นซึมเศร้าคนที่เป็นแพนิคโรคพวกนี้ครับมันก็อาจจะ กำเริบนะครับย้อนกลับมามีอาการนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึง และสำหรับใครเป็นนักดื่มนะเป็นนักดื่มหรือว่านอนดึกเป็นประจำนอนน้อยอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะครับพวก ลำไส้นะครับระบบ การขับถ่ายต่างๆพวกนี้ท้องไส้ก็ไม่ค่อยจะดีใช่ไหมระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยหรือง่ายๆเลยบางทีคนเจ็บคอ นะครับบางทีก็เจ็บคอเป็นประจำใช้เสียงเยอะ <laughs> ใช้เสียงเยอะนะมีเจ็บคอมีคอแดงบ้างมีแบบระคายเคืองมีไอ <coughs> อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นพวก กระเพาะลำไส้ แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ระบบปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะพวกนี้นะครับก็จะมีบ้างเล็กน้อยส่วนใครที่แบบไม่ได้เป็นอยู่ก่อนจะมีเล็กน้อยแต่ใครที่ มีอาการอยู่แล้ว บางคนเป็นแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรเงี้ยช่วงเดือนกันยายนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันอาจจะมีอาการที่สุ่มเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิมก็ต้องปรับที่พฤติกรรมของเราด้วยไม่ใช่จะรอแค่ดวงอย่างเดียวใช่ไหมเอาปรับที่พฤติกรรมของเราด้วยก็จะทำให้ช่วยได้ นะครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภเนี่ยนะเรื่องโชคลาภราศีตุลเนี่ยนะครับ วันที่1เนี่ยผ่านมาแล้วเนาะหมอแมนทำคลิปลงไม่ทันนะเพราะว่างานเยอะนะครับมันคลิปมันเยอะมากงานอย่างอื่นก็เยอะนะครับ เพราะว่า คือ หมอแมนไม่ได้ทำYouTube มีช่องเดียวนะครับ ก็มีทำช่องอื่นด้วยมีทำหลายช่องมีทำงานหลายอย่างบางทีมันไม่ทัน นะครับอันนี้บอกเฉยๆนอกเรื่องนะครับ ราศีตุลเนี่ยนะในวันที่1อ่ะก็ หมอแมน ทายเอาไว้ว่า ได้ลุ้นอยู่ที่อันดับ3ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีโชคกันหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ยินดีด้วยถ้าไม่มีก็ลุ้นกันเอาใหม่นะ <laughs> ครับ เพราะว่าทายตามหลักวิชานะอาจจะออกมาแม่นหรือไม่แม่น ก็ตามแต่นะครับอันนี้เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราทายให้มันถูกต้องตามหลักวิชานั่นแหละ นะคราวนี้ในวันที่1เนี่ยไม่พูดถึงเนาะ แต่วันที่16เนี่ยพูดถึงซะหน่อยนะครับวันที่16เนี่ยตนุลาภะ นะแล้วก็ ในรอบวันที่16ปรากฏว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นดาวโชคลาภเนอะ ดูดิว่าเขาย้ายออกไปยัง เขายังไม่ย้ายออกนะครับเขาก็ ยังอยู่นะ เขาก็ยังอยู่นะครับเขายังไม่ได้ย้ายออกนะครับแต่เอาบอกงี้ครับ มันก็ถือว่ายัง 50-50 อยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีว่ามันจะมีหรือเปล่าคือข้อดีมันก็มีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะอาทิตย์คือโชคลาภใช่ไหม ก็คือโชคลาภมั่นคงแล้วแต่อังคารเนี่ยยกเข้ามาทับลัคนาราศี โยกกับอาทิตย์นะครับเป็นดาวคู่ศัตรูขัดแย้งกันใช่ไหม ในขณะเดียวกันดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งลาภะตนุลาภะโยกกับอังคารเป็นคู่มิตรอันนี้ก็ถือว่าดีแต่ดาวศุกร์เนี่ยไปเล็งกับดาวเสาร์นะเป็นคู่เสียทรัพย์เห็นป่ะ คือเวทน้ำหนักแล้วเนี่ย50-50หมดเลยมันมีฝ่ายธรรมะ50ฝ่ายอาธรรม50อย่างเงี้ยใช่ป่ะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะตัดสินได้ก็ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลแล้วนะครับขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลเนาะก็เดี๋ยวจะมีเคสทำบุญให้ตามปกตินะครับในคลิปโชคลาภตามปกตินะครับแต่ดูแล้วเนี่ย50-50นะดูแล้ว 50-50 อาจจะไม่ได้แบบทายว่าแบบโดดเด่นเท่ากับงวดวันที่1นะครับวันที่16เนี่ย หมอแมนมองว่ามันถือว่ามัน drop ลงนิดนึง <laughs> นะครับประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันว่าจะติดอันดับไหมอะไรยังไงนะครับ เอาล่ะนี่คือดวงชะตาลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายน2568ครับ